สำหรับผลนะคะของการคัดเลือกนักเรียนนะคะที่ได้รับทุนการศึกษาเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่เด็กชายธีระไขว้คำค่ะ เมตตาเตือนจะจากเรือนล้างแม่ไปแต่ตัวแม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ควรครับ ทำไมถึงให้ทุนผมล่ะครับ ผมขาดโรงเรียนบ่อย และเรียนไม่เก่งด้วยครับ
ทุนนี้ครูไม่ได้เป็นคนเลือกนะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราเช็คชื่อก่อนเนาะว่าใครไม่มาโรงเรียนบ้างนะคะ กสิเดชพรหมสนธิ
มาครับ
สุภเสกแสงคำ ธีระไขว้คำ
ไม่มาครับ เมื่อเช้าผมเห็นพายายไปหาหมอครับ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของทุนการศึกษานะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะสำหรับการคัดเลือกทุนในครั้งนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้เสนอชื่อซึ่งผู้ที่มีความประพฤตินะคะตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบก็จะเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนนี้นะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนอกจากจะเป็นผู้ที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยังจะต้องเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจนะคะทั้งต่อครอบครัวชุมชนนะคะนักเรียนคิดว่าใครที่มีความประพฤติสอดคล้องกับข้อนี้ ในด้านที่สองนะคะมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมก็คือเป็นคนที่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีแล้วก็สามารถเลือกปฏิบัติในสิ่งที่สมควรที่จะทำหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามได้นะคะ
นักเรียนมีเพื่อนเก็บเงินได้ เยอะด้วยนะเนี่ย ห้องเรามีใครทำเงินหายไหมคะลูก
ด้านที่สามมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนของเรานะคะมีการจัดหลักสูตรระยะสั้นร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพอินบุรี ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะได้เรียนเกี่ยวกับงานช่างต่างๆนะคะ อย่างเช่นช่างเชื่อม ช่างยนต์ หรือการซ่อมรถจักรยานยนต์ แล้วก็นักเรียนคนใดที่สามารถนำความรู้ที่ได้เรียนไปปฏิบัติได้จริง นะคะ ก็จะมีความเหมาะสมและก็สอดคล้องกับเกณฑ์ในด้านที่สามค่ะ
ขอบใจนะ
ด้านที่สี่เป็นพลเมืองที่ดีสำหรับข้อนี้นะคะ ใครที่เข้าเกณฑ์ข้อนี้ก็จะต้องเป็นคนที่มีจิตอาสา มีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ถ้านักเรียนคิดว่ามีใครที่สอดคล้องและก็เหมาะสมกับคุณสมบัติทั้งสี่ด้านนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเสนอชื่อกันขึ้นมาเลยนะคะ
หนูค่ะ หนูขอเสนอ ธีระ ไขว้คำค่ะ
ผมขอเสนอใหม่ครับ ธีระ ไขว้คำ
หนูขอเสนอใหม่ ธีระ ไขว้คำค่ะ
หนูขอเสนอใหม่ ธีระ ไขว้คำค่ะ
สิ่งที่ใหม่ทำอยู่คือสิ่งที่ดี สามารถเป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้ ครูอยากให้ใหม่รักษาความดีแล้วก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะลูก